โอเคครับกราบสวัสดีนะครับ ตอนนี้คุณก็กำลังอยู่ในช่องเวลาว่างนะครับ วันนี้เราก็มาเกมเออ วันนี้เราก็มาเล่นเกม Minecraft เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมก็คือ เราเอ่อ ทุบดินแล้วเราจะได้ของที่โคตรจะ โอ พี เลยนะครับ อ่ะตัดไม้เลยเนาะ เร็ว เฮ้ย สงสัยรีบลง add-on เกินไป ไม่เป็นไร แต่เราได้ขวานเทพมาละวิเดียวแตก วิเดียวแตกจริงๆนะ จริงๆนะ อื้อหือโคตรรัวโคตรชอบเลย อื้อหือ อื้อหือ เราต้องทำภารกิจโดยการไอ้นี่นะทุกคน เอ่อ นี่ Nether Ruin ทุกคนเห็น Nether Ruin ไหม สวัสดี หยุด เราต้องเอาเกาะ Netherite แบบ ขอให้เป็นเกาะ Netherite ก็พอ เอาไป เสียงดังมากเลย เอาไปใส่ในกล่องที่เราจัดเตรียมไว้นะครับทุกคน ผมขอฟาร์มของแป๊บนึงมาเจอกันตอนที่ผม ฟาร์มของเสร็จเลยละกันไปละ มาใกล้ถึง Nether Ruin ละ เมื่อกี้แวะตัดไม้นิดหน่อย อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะก็ขออภัย ในการไม่สะดวกนิด ไม่ได้ทุบนะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไป Nether กันเลยไหม เฮ้ยเราเฮ้ยเอากล่องนี้ก็ได้นะที่จริงอะเก็บอันนี้มา ไปบอกกับเอ่ม โอ้โห นี่เจอละ ที่ที่เราจะจุดไฟ ใส่ที่นี่ จุดไฟ นะ จุดไฟนะ อ่ะ ทิ้งของที่ไม่จำเป็นแป๊บนึงนะ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ เสียงดังจริงอ่ะ อืม อืม ไปหาชีวิตก่อน Netherite เวลาฮีโร่ ฉันขอเรื่องนาย เฮ้ยได้หรอ ตามก่อน Netherite ฮะ เพื่อจะได้เอาไปเปิดประตูมิติดีเอ็นนะฮะ เอาเต็มแล้วเหรอ ครับกล่องมาแบบเบิ่มเบิ่มคือคือรือเลยอะ อุ้ยอุ้ยทิ้งดิ โอ้โห สวัสดีครับ มีของอะไรให้ผมครับไหมครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ วางเลยครับ ทิ้งกล่องครับหน่อยครับ วางเป็นเอิ่มเอามาครับ ขอบคุณครับ เอิ่ม ทิ้งยกนี้ไปครับ ขอบคุณครับ เพื่ออะไรนี่ครับ ผมเป็นดรีมนะครับ อย่ามาดูถูกผมนะครับ เพื่ออะไรวะ ว้าว ไปขอฟาร์มของ Netherite ก่อน แต่ตอนที่เสร็จทุกอย่างเลยละกัน โอเค ตอนนี้ผมก็ฟาร์มของทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนโอ้โห ผมพร้อมแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์อะ พร้อมแบบพร้อมมากๆ อืม เวลาฮีโร่ พูดมาก ผมพูดเยอะเลยนะ ไอ้คำว่าได้เวลาฮีโร่ Dream Dream เด้อ กดผิดอีก สวัสดี สวัสดี ไป ต่อไปก็ ที่จริงผมเล่นมอด เอส ซี พี ด้วยแหละ แต่ แต่ แต่ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ เฮ้ย อย่าลืมของบางอย่างดิ ของที่โคตรจะสำคัญและจำเป็นเลย ไฟแช็ก flint and steel <laughs> ขอจุดแป๊บ ว้าว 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 ลัสมีก็เชื่อกันกันว่าไง ไปเลยดีเอ็นลูกพ่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ให้ไปอย่างนั้นเลย ไม่ติดอ่ะ เอาใหม่ ทำผิดตรงไหนวะ ในโทรศัพท์เป็นไงกว่า จะหมดเวลากับการสร้างประตูดีเอ็น สิบกว่าล้านอันแล้วนะเนี่ย เออ เวลาฮีโร่เราจะไปเก็กซี่ สู้กับมังกรเสียงมัน pickaxe โอเค สมองผมยังยังเหลืออยู่ที่ยังเอา pickaxe มา แต่ไม่มีไม้เหรอ เฮ้ อะไร ที เอ็น ที ไม่เอาอ่ะมันมันไม่ดีหรอก เดี๋ยวเวลาฮีโร่ เมเจซี ไป ไม่ได้มองหน้านะ ขอยืมเงินหน่อยพี่เอาเงินมาพี่ มาดิ เอาตายแล้วเหรอเอ้าพี่เป็นไรอ่ะเป็นลมแดด อย่า เข้ามาทำไมล่ะ อือหือตอนนี้ผมโดนกดแค้น อือ สเต็ปแบบดรีมเอ้าเอ้าเอ้าไม่มีลูกกระสุนอีก เอ้ยลุมยังเลย อือ อยู่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้โอเคโอเครอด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  รอดรอดรอดไปอยู่ในท้องมัน เออตัวเดียวเป็นเหตุสังเกตได้ แต่ยิกมาดิ ขอเสกเอาลูกธนูมาก่อน อย่ายิงกันดิโอ้โห เสีย คลิปนี้เป็นคลิปทำเล่นๆนะ เพราะว่าไม่มีคลิปจะลงแล้ว อย่าไปซีเรียสจริงจังอะไรกับมันมากเลย เสกของเป็นเรื่องปกติ ของผู้เล่นใหม่นะ ที่จริงก็ไม่ใหม่หรอก นานแล้วแหละแต่เพิ่งมาเล่นเป็นไง ว้าว ทำลายเสาให้ได้ โอเค เฮ้ย เฮ้ยโคตรตึงเลยเสามังกรเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ้ามังกรมารับกระสุนแทนเฉยเลย โอเค เสียงดังโพด อือหืออุ้ย เดี๋ยวเวลาฮีโร่ เดี๋ยวผมเอ่อตัด ถ้าเห็นคลิปมันสั้นๆก็ ผมจะตัดตอนที่ผมฟาร์มของป่าไป ทำประตู Nether นะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกัน มันก็มีประตู Nether นี่แหละอืมผมก็เลย เตรียมของแล้วก็จัดของให้เรียบร้อยฟาร์มของจัดของ มังกรใกล้ตายแล้วตอดมัน ตอดมัน กินดิแอปเปิลเทพน่ะ ตัดตอนที่มันเออกำลังมาเลยแล้วกันไอ้มังกรอ่ะทุกคนครับตอนนี้มังกรมาแล้ว ต่อไปเลยฮะต่อไปเลยต่อไปเลยต่อไปเลย เย้ ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปละ